อ่า ฮัลโหล โอเคค่ะ สวัสดีค่ะ อยู่กับ Nunoi mami chan อีกแล้วนะคะวันนี้ก็จะมารีวิวหนังสือกัน <coughs> อ่าซึ่งหนังสือคราวนี้จะเป็น อ่า box set ชุบชุบ box set เดี๋ยวนะ <laughs> มุมกล้องมันมืดมืด หรือเป็นเพราะแสงแดด นะคะ ก็เป็น box set ราคาหนึ่งร้อยห้าสิบบาทจากทางเซเว่น อ่า เรื่อง อ่า ก๊วนหนุ่มเลื่อยเชยกับสาวนักวาดการ์ตูน <coughs> นะ เพิ่งซื้อมาเลย โอเค แกะ แกะนะ แกะเลยนะ แกะวะ ปึ๊บ จะแกะอ่านกันก็คราวนี้แหละ <coughs> โอ้ย ขอประทานอภัยด้วยค่ะ <coughs> เฮ้ย แกะไม่ได้ แกะไม่ได้ ติ๊ก คัตเตอร์แป๊บนึงนะคะ โอ้ย โอ้ย เจ็บ อ่า คัตเตอร์มาแล้ว สาวยันนะคะ ต้องมีคัตเตอร์ติดห้องไว้ เสมอ โอเค แล้วก็เก็บ ได้ยินเสียงชัดเจนมาก คัตเตอร์ แกะ อืม อ่า โอเค โอ้ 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 my god เดี๋ยวนะ มุมกล้องมันเลื่อนลงมานี่หว่า โอเค โอ้ย นิ้วบังเฉย เดี๋ยวนะ โอเค ช่างค่ะ อ่า อ๋อ มันเป็นอย่างนี้ อือสุดยอด ไหน อ่า หยิบออกมานะคะ แล้วข้างในก็จะเป็นพลาสติก เอาไว้ใส่หนังสือ มันเป็นพลาสติกเลยเนี่ย มันไม่ใช่ธรรมดาเนี่ย เออ พลาสติก มันคือพลาสติกนะ เออ แล้วมันก็ใส่อย่างนี้ด้วยทำไมนะทำไมวะ อ๋อ เนี่ย เนี่ย นอ เฟี้ยวนะคะ เนาะ สามเล่ม เล่มที่หนึ่ง คือเล่มนี้นะคะ อ่า เหมือนการ์ตูนญี่ปุ่นทั่วไป หนังสือการ์ตูนญี่ปุ่นทั่วไปนะคะ อ่านจากด้าน อ่า ซ้ายไปขวา หรือจากขวาไปซ้าย เออ อ่านจากขวาไปซ้าย เออ พูดผิดนะคะ แล้วก็โหเล่มที่สอง แล้วก็เล่มที่สาม อืม อ่า เล่มแรกจะเป็น อ่า พวกเราเกิดมาเพื่อเป็นนักวาดการ์ตูนอยู่แล้ว อะไรวะเนี่ย งง โอ้ย เสียง ได้ยินเสียงรบกวนขอประทานอภัยนะคะ อืม น่าอ่านมาก นางเอกมีคนเดียวนะคะ นางเอกเป็นนักวาดการ์ตูน อ่า เล่มที่สอง มันจะมีฉากอะไรบ้างไหมเนี่ยนะ โอ้ เนาะ อันนี้ด้านหลังจะเป็นอย่างนี้นะคะ โอ้โอ้ อ่ะ อู้ชอบชอบเรื่องนี้มากเลย มันฟินมากเลย นางเอกจะได้กับใครวะเนี่ย อะไรเดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ มันไม่มีไม่เหมือนกันนี่หว่า อันนี้จะเขียนว่า อ่า พวกเรา <coughs> โอ้ย มุมกล้องชอบตกอะนะ ใจเย็นๆนะจ๊ะ อ่า พวกเราเกิดมาเพื่อเป็นนักวาดการ์ตูนอยู่แล้ว อันนี้เป็นอย่างนี้นะคะ อันนี้จะเขียนว่า อ่า แบบสำรวจได้ที่โล แล้วจะทำไม <coughs> อ่า อันนี้พวกเราจะติดตามอาจารย์ไปช่วยชีวิตเลยครับ อ๋อ นางเอกเป็นอาจารย์สินะ อ๋อ ไอพวกนี้มา อู้ สวยงาม มาลุมมาลัก อ๋อ อืม นางเอกชื่ออะไรอ่ะ นะ นางเอก นางเอก <laughs> รู้สึกไร้สาระมากกับคลิปนี้ โอเค ก็มีสามเล่ม สามเล่ม สามแบบนะคะ ให้สะสม ก็อยากให้ทุกคนอุดหนุนเซเว่นกันเยอะๆนะคะ ถุยไม่ใช่แล้ว โอเค รู้สึกว่าคลิปนี้ก็ไร้สาระกันมากพอแล้ว โอเคค่ะ สำหรับคลิปนี้ อ่า ขอลากันไปก่อนสำหรับ box set หนังสือ อะไรอ่ะ อามาโทมายะ เอ้ย โทยามะ โก โกโกทุยทุย อ่า ลาไปก่อนกับกวนหนุ่ม อ่า เร่เฉดกับสายนักวาดการ์ตูนนะคะ อย่าลืมไปซื้อมาอ่านกันนะ โอเค บ๊ายบายนะคะ จุ๊บจุ๊บ มั่ว